สวัสดีครับผม วันนี้ครับวันนี้มีโอกาสได้มาเที่ยวสถานีเพาะพันธุ์สัตว์กวางกวางทุกคนกวาง กวางทุกคนกวางโอ้ เฮีย กวางทุกคนกวางแบบกวางจริงๆครับกวางจริงๆ นะไม่รู้
อุ้ยมันอุ้ยมันเข้าไปไปทางนู้นมันไปทางนู้นเลยอ่ะ
กวาง ทุกคนกวาง ดูดิเอาเด็กกลัวครับเด็กกลัว ไม่กัดครับรุ่นนี้ใส่ถ่านสิบห้าก้อนนะสามารถเดินได้เลยนะครับ อ้าววันนี้ครับ สถานีเพาะพันธุ์สัตว์ป่าบางละมุงครับใกล้เราเลยห้วยใหญ่มานิดเดียวครับวันนี้เราจะพาไปเที่ยวกันว่ามันเนี่ยมีอะไรบ้างช่วงนี้คนเยอะมากพูดเลยว่าช่วงนี้คนเยอะมากครับทุกคนครับช่วงนี้คนมาเยอะมากนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาต ใส่เสื้อ ใส่เสื้อก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยดูความใหญ่อุ้ย อุ้ย โอ้โหใหญ่มากอือหือ อือหือ เป้งๆเลย ไป โอเคก่อนเราจะลงไปครับขออนุญาตใส่เสื้อกันก่อนแล้วนะฮะ ไปครับ มา อ้าวตายแล้วโดนอย่างนี้ อ๋อนี่ต้องต้องใช้ อืมต้องใช้เขาเรียกว่า ไปครับเข้าข้างในกันดีกว่า โอ้เดี๋ยวนี้น้องหมีอ้วนแล้วครับ น้องหมียังอ้วนอ่ะ คือตอนนี้น้องหมีแบบว่า อ้วนแล้วครับทุกคน มันอ้วนมากมาก บอกเลยว่าหมีช่วงนี้ครับกินทุกวัน ห <laughs> มีบอก อันนี้โยนโยนโยนไหนไหนของกินเขาโยนได้ เราต้อง
ขนมปังเหรอ
เออโยนไปเลยนะเขาบอกว่าล่อนล่อนเฮ้ยมาแล้ว
ไหนเอาไหม
มาดิ
กลัวโยนไม่ถึง
ถึงไป นี่หมีบอกลำบากลุกอีก ตรงนี้อ้วนแล้วอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเงี้ย
ตกตกตก
เอ้ย งำงำรับได้ด้วย
อย่างอ้วนอ่ะ
โอ้โหนอนต่อ
โอ้โหนอนต่อ
อีกแผ่นไหมอีกป่ะมา อีกแผ่นไหมอีกแผ่นอีกแผ่น เอาให้โดนนะเอาให้โดน
หนึ่งสอง
อืมตาหมีบอกโอ้ยบักหลาเอ้ย โยนให้มันตรงเข้าปากเนี่ย พอแล้วตัวอื่นกินบ้าง
ไหนมีสองตัวอีกตัวอยู่ตรงนู้น
อ่ะ เฮ้ยเอาให้โดนละอ่ะเอา
ข้างมือขวาว่ะ ถือนะ
มา ปึ๊บ เออแมงล่วงแมงทุกอัน
ง่วงเหรอ
ล่วง เอาพี่โดนไปแล้วปึ๊บเอา
เฮ้ย เขาขยับตัวอยู่นะ
ที่นี่นะครับเขาไม่ได้มีแค่ เล็กๆนะเขามีหมีเยอะมากนะฮะหลายจุดนะครับหลายตัวแต่ตอนนี้จากเคยดูรูปแรกๆนะเขาบอกว่าหมี ผอมมากไม่ค่อยมีคนมาหาเลยเพราะว่าบางตัวแขนขาดหรือว่า ขาขาดเป็นหมีที่แบบอยู่ในป่าแล้วเกิดอุบัติเหตุหรือว่ามีแผลอะไรเงี้ยเขาก็จะจับมาอยู่ที่นี่ครับแต่ตอนนี้ สมบูรณ์มาก นะฮะพี่ที่ เป็น เขาดูแลอยู่เขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์นี่รถยนต์นะครับเข้ามาเกือบ ร้อยถึงสองร้อยคันเลยทีเดียว นะฮะอันนี้เราก็มาดูน้องหมีกันเรื่อยๆนะครับตอนนี้ช่วงนี้หมีก็สมบูรณ์กันมากๆนะฮะ วันนี้บรรยากาศก็ร้อนชื้นเป็นปกติของบ้านเรา วันนี้มากับคุณบิวฮะ นี่มีตะกร้าด้วย ตัวนั้นใหญ่มาก ทุกคนคือใหญ่มาก คือใหญ่แบบใหญ่ตะโกนอ่ะอ่ะน้องหมีครับที่นี่อาจน่าจะเป็นหมีควายซะส่วนใหญ่นะครับหมีอยู่นั่นแต่ควายอยู่นี่นะฮะ อ่ะเราไปดูน้องหมีกันต่อดีกว่านะครับ อ้าว อันนี้อยู่ในกรงน่าจะแบบ ให้อาหารได้แน่เลย นะฮะน้องหมี ดูกันแบบ เรียกว่ากลิ่นเดียวกับไอชินเลย ดูกันแบบใกล้ๆ หมีเมิน ให้หาสัตว์ได้ บิวไหนลองให้ตัวนี้ดิน่ารักจัง ครับเดี๋ยวบิวนี่ครับเขาก็จะมีตะกร้าให้อาหารสัตว์แจกนะฮะอันนี้เราเลือกเป็นมะละกอดิบ
เธอให้
กินเรียบร้อยมาก
เฮ้ย เขามือลอยด้วยอ่ะ เห็นไหมมันรอกินลูก
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้หายใจแรงไหนแค่ป้อนนี่
จุดตัวนี้เหม็น ตัวนี้ออกแนวเหม็น
ทักทายเออเรียกว่าชินกล้องแล้วเป็นประหนึ่งดารานะฮะ ทักทายกล้องเลยกล้วยนี่กินไหมกล้วยนี่กินได้ไหม อย่างกล้วยกินได้ไหมฮะ กล้วยกินได้ไหม ไม่กินกล้วยนะไม่กินกล้วยอ่ะลองลองยังไงถ้าเป็นแบบแตงโมกินไหมแตงโม แตงโมกินไหม อ่ะลองลองดูลองชิมดู เป็นไง เอ เอส เอ็ม อาร์ นี่ทรงผมเดียวกับกูตอนเช้าเลยนี่หว่า เฮ้ยตัวนั้นน้องรอตัวนั้นรอตัวนั้นรอบิวให้มันมั่ง จริงๆน่าจะขอเขามาส่งตะกร้าได้นะ เนี่ย
ตลกอ่ะ
Come on ตามมานะครับเขาก็จะอยู่เป็น กรงๆแบบนี้นะครับมีเยอะมากนะฮะ โอ้ยตัวนี้เหมือนโอ้ไม่มีไปขดเป็นพันขนเตียน ครับ เป็นพันพันขนเตียนนะฮะรุ่นนี้ เป็นพันขนเตียนนะฮะ
น่ารักอ่ะ
โชว์ไปยืนโชว์ไป มองไกลๆเขาเหมือน
คน
เหมือนหมาเหมือนสุนัขนะฮะ ใช่ไหม
พันอะไรเนี่ย
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวเราจะไปดูว่า น้องเขาพันอะไรนะครับ อ๋อว่าแล้วทำไมน้องเขาเหมือนหมาเพราะว่า เพราะว่าน้องเขาคือหมีหมา น้องคือหมีหมานะครับ เขาเรียกเขาเรียกหมีนี้ว่าหมีอะไร
มี
หมีอะไรเนี่ยเรา
มี
หมี เมน เอาไปดูหมีตัวอื่นบ้างนะฮะ ไปก่อนนะอาคาดุล อาคา
บ๊ายบาย
อาคาดุล
บ๊ายบาย
อันนั้น อาคาดุลบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ดูหน้าหมีดิ
แต่ขนาดนั้น เราชิม อ้าว ไม่เน้นลิ้มรส
อ้าว อดกิน อดเลย ทำไมอดเลยอ่ะ นี่กินไปหมดแล้วอ่ะ อดเลยอ่ะ
เรายังมี สแตงโม ให้น้องหมีด้วยอ่ะ
เห็นดูตัวเนี้ย มันกลัวทะเลาะกันแน่เลยอ่ะ มันทะเลาะกันแน่เลยอ่ะ
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง หรือว่าระวังหมีเปล่า
เอ็งดูดิ ดูน่าเอ็นดูใจอ่ะ
เดินหมดแล้วแต่อากาศร้อนมาก งั้นเราก็เตรียมตัวกลับนะ น้องก็ เป็นเหมือน สวนดูแลหมีนะครับสั้นๆไม่ใหญ่มากแต่ก็ได้มีกิจกรรมวันหยุดนะครับกับ ครอบครัวได้นะ ชิวๆเลย พร้อมที่จะเดินทางกลับ <coughs> น่าจะไปแวะ ต่อกันสักที่สองที่นะฮะ นี่ก็บรรยากาศ โดยรอบนะ เฮ้ยถามน้องคนนี้ดีกว่าว่ามาครั้งแรกหรือเปล่าครับ ขออนุญาต
ตะกร้าวางในอ่าง
ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมฮะ
ตะกร้าวางในอ่างล้างมือจ้ะน้องพี่อยู่ที่นี่มานานเนาะ
อ๋อเคยมาแล้วเหรอฮะ
วาง ประมาณรอบหนึ่ง
เรามารอบหนึ่งแล้วนะครับแต่ละ เราก็เพิ่งมารอบหนึ่งเหมือนกันคล้ายๆกันนะฮะการเดี๋ยวผมรบกวนพี่ฝากฝากถือผมได้ไหม ฝากถือผมหน่อย
ไอ้นี่ใครเนี่ย แล้วกล้องถือกล้องนี่คิดว่าเท่ ดูท่ามึงซื้อมาใหม่อะสิเหอะใช่
ทำไมน้ำมันกลิ่นหมีหมีวะ สงสัยเยี่ยวหมี ป่ะนะกลับกันดีกว่า